เช้านี้คุณแม่ก็จะตื่นมาหามัดผมมัดผมให้ลูกสาวคนโตติดโบเรียบร้อยแต่ลูกชายคนเล็กนี่โอนอัวแหงครับ <laughs> จักอีหยังดอกสูว่าแต่แม่อยู่ไสเอี่ยอยู่ไสเพิ่นกะมุนอยู่หันขอให้ได้อยู่นำจังซี่แหมโอ้ยดินแดนอยากไปโรงเรียนนำพี่มิวแล้วครับขอดินแดนไปโรงเรียนนำแน่ครับหลังจากส่งพี่มิวไปโรงเรียนแล้วแม่นบ่ก็ได้บอกได้กล่าวนางเด้อีหลาแม่ไประยองหนึ่งอาทิตย์เด้ออีหลาซอยยาเลี้ยงน้องเด้อโอเคโอเคว่าซั่นว่าหลังจากนั้นก็สิมาคั่วคนหน่อยต่อบัดนี้หญิงเอ้ยระว่างฉันอาบน้ำแต่งหน้าแม่นบ่ฉันก็เอามันนั่งไว้หน้าทีวีแม่นบ่ฉันหันไปแต่งหน้าแป๊บเดียวเงยหน้าขึ้นมามันเล่นกากเพชรฉันละเบิ่งนี่เต็มหน้าเต็มตาอยู่ <laughs> นี่แหละบอกแล้วอย่าให้ลูกได้เงียบถ้าเงียบความหายนะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะหลังจากนั้นฉันก็พาออกมาป้อนข้าวมากินข้าวแล้วอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็เตรียมจัดแต่งแบ่งบายและนี่ของฝากค่ะจากขอนแก่นไปส่งตรงยันระยองก็สิเอาไปฝากคุณยายท่องเรือนฝากน้องจอยแล้วก็สิเอาไปฝากน้องอัดน้ำนั่นละนี่ละคนอีสานบ้านเฮามีอีหยังก็อยากแบ่งปันกันกินอยากให้กันได้กินคิดฮอดคิดถึงกันตลอดยันตะกันบ่ได้กินแต่ว่ามื้อวานแม่นบ่ก่อนที่พวกฉันสิกินข้าวแลงนะอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปบอกยาสั่นเด้มื้ออื่นตัวข่อยสิพากันไปปทุมมีหยังไปฝากเขาบักดิวบ่ก็คือลูกชายยาสั่นนั่นล่ะยาสั่นเล่าตอบมาวางได้ฮู้บ่สิมีหยังล่ะบ่มีดอกว่าซั่นว่าคำว่าบ่มีหญิงเอ้ยอยู่มาสองคันรถยังบ่ทันได้เบิดอยู่ <laughs> นี่ล่ะคือความฮักจากแม่ห่วงลูกย่านตะลูกบ่ได้กินมีอีหยังก็เก็บไว้ถ้าลูกใส่ฟิตไว้เบิดเด้เทิงเฮ็ดเพาะเฮ็ดปวกนั่นนู่นนี่เฮ็ดตะไคร้ตอนช่วงที่มันออกหลายๆคือกันแม่ยาฉันแล้วก็กีแม่นว่าเราก็ใส่ฟิตไว้เลยเด้และนี่ก่อนสิไปนามาหลังก็ต้องขอบคุณรีวิวจริงๆก่อนแวะมารีวิวน้ำตบจ้าใช้มาเกือบเดือนแล้วหน้านุ่มมากจากหน้าเป็นขุยๆตอนนี้ก็ไม่มีแล้วหน้าสว่างขึ้นถ้าหมดขวดจะสั่งยกเซตไปเลยขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณที่ไว้ใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาได้ดูแลรักษาผิวหน้าผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลยแต่ถ้าอยากได้ปลายทางก็ให้ไปที่ตอตอร้านค้าดุจจ๋าพาแซบมื้อนี้เฮาก็มานั่งกินข้าวคือเก่าหลังจากกินข้าวเสร็จไอ้ก้อนแก้วก้อนคำก็ได้มาจ่ายเงินเดือนคุณนายชมพูนุชเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ได้คำอวยพรคือเก่าขอให้ลูกตลอดปลอดภัยเดินทางปลอดภัยหาเงินมันๆนี่แหละคือคำอวยพรที่ดีที่สุดจากพ่อจากแม่บอกเลยว่ามันต่อยอดได้หลายบอกคักให้เฮามีกำลังใจหาเงินบอกคักหลังจากนั้นก็ได้บอกได้สั่งลูกชายอย่าว่าแต่ฉันเพิ่งบอกมื้อนี้ฉันบอกล่วงหน้าก่อนหนึ่งอาทิตย์พุ่นน่ะก่อนพวกฉันสิลงมาสิบอกไว้ตลอดพ่อกับแม่สิลงไประยองเด้อลูกเด้อพ่อกับแม่สิลงไประยองก็เพราะว่าหยังว่าติย่านประวัติศาสตร์ซ้ำรอยคือจังตอนวังหันนั่นนะมันสิหาเลี้ยงเปลี่ยนหม่องนอน <laughs> แลนี่ฮาวอย่าขึ้นรถน้ำพ่อน้ำแม่พอตาได้ขึ้นรถแล้วม่วนบอกคักกรีดว่าสันบาดนี้เลี้ยวไปเบิ่งปู่กับย่าแล้วก็ค้างใส่ได้หญิงย่านปู่กับย่าเอาลงแม่เอาพอเพิ่นก็เลยพาขี่พาขี่จากหม่องจอดออกไปหน้าบ้านแค่นี้แหละฮาวว่าสันดีใจบักคัก <laughs> แต่ว่าหลังจากนั้นปู่ก็ย่างนำมาเอาเด้นำมาเอาอยู่หน้าบ้านให้บัดนี้บ่อยากลงหญิงเอ้ยอันนี้บ่ได้ให้น้ำพ่อน้ำแม่ได้ให้น้ำรถบักหลายอยู่น้ำปู่น้ำยายายากเด้อครับเดี๋ยวหนึ่งอาทิตย์พ่อกับแม่กลับมาเด้อครับพอตาออกเดินทางยังบ่ทันได้ไปไสดอกหญิงก็ต้องเติมความหวานเข้าร่างกายซะก่อนไอ้ก้อนแก้วก้อนคำหวานได้หูบ่ฉันอยากกินชาเธออยากกินของหวานฉันก็อยากกินของหวานคือกันไอ้ก้อนแก้วก้อนคำมาของหวานคือหยังทุเรียนค่ะก็จอดซื้อทุเรียนอยู่ข้างทางเป็นเละอยากสิบอกว่าร้านทุเรียนมื้อนี้แม่นบ่ไปซื้อตั้งแต่ไปเป็นคนแรกของร้านเลยเด้ก็เจ้าลดให้ตั้ง
เอา อยาก
สี่สิบเปอร์เซ็นต์หญิงก็เจ้าบอกว่าประเดิมค่ะประเดิมกล่องแรกว่าซั่นว่าขอบคุณหลายๆเด้อการเดินทางมื้อนี้อุ้ยฟินบักคักกินทุเรียนไปนำนั่งเว้านัวหัวม่วนกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำไปนำโอ้ยเป็นการปลดปล่อยจากการเลี้ยงลูกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะแล้วเบิ่งโบกตามื้อนี้เนี่ยเปียงคือวิงวิงคักแต่สิบ่ให้วิงวิงจังใดก็คือจังบอกนั่นล่ะกะดินแดนมันจกมาเล่นเนาะฉันก็เลยเสียดายฉันก็เลยว่าปาดหน้าปาดคิ้วเจ้าของไง วันนี้ระหว่างเดินทางก็จะพบปะกับไอ้ตำรวจนิดนึงแต่เพิ่นบ่โบกดอกหญิงก็สิอยู่ด่านสีดานั่นล่ะหลังจากนั้นแม่นบ่เราก็จะมุ่งหน้าขึ้นสู่ทางด่วน เอ็ม หก เลยครับทางด่วน เอ็ม หก นี่เฮาก็ได้มาสองรอบแล้วเด้หญิงบรรยากาศดีบ่คักมันงามงามเนาะมันได้เห็นแบบว่าวิวภูเขาวิวเขื่อนลำตะคองจังซี่นะวิวกังหันลมจังซี่โอ้ยดีบ่คักแต่ว่ากะเสียวได้หญิงคิดเนาะคาเทียรถเลยโค้งลงไปนี่เฮ็ดจังได๋ฮึคาเทียมันพังลงนี่เฮ็ดจังได๋คิดไปทั่วทิศทั่วแดนได้ฉันน่ะหลังจากนั้นพอตาฮอดสระบุรีกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องค่ะบ่ายสองพอดีแม่นบ่บ่ว่าสิเดินทางต่างจังหวัดจักปีจักปีการขับเคลื่อนด้วยเมนูเส้นนี่มันคือที่สุดค่ะก็จอดกินก๋วยเตี๋ยวเรือไปเลยแล้วอยากสิบอกว่ามาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือมื้อนี้ก็อบอุ่นคือเก่ามาพ้อ เอฟ ซี แม้กระทั่งพนักงานในร้านก็บอกว่าได้ฮู้บ่ตัวจริงทำไมตัวเล็กกว่าในรูปอีกคะน่ารักมากเลยค่ะว่าซั่นว่าโอ้ยเขินแล้วบัดนี้ดีใจบ่ค่ะขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณที่ทักทายกันมาไกลมาไกลปานใดก็เห็นกับพ้อกันก็เอิ้นใส่กันอยากสิบอกว่ามื้อนี้แม่นบ่สั่งก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วบ่หนำใจได้หญิงสั่งขนมจีบกุ้งกับขนมจีบปูมาอีกแล้วเบิ่งนี่ขลาดกินเข้าไปฮ้อนบ่คักลวกปาก หลังจากนั้นเราก็จะมุ่งหน้าสู่จังหวัดปทุมธานีค่ะกสิมาคลองซีมาคลองซีก่อนมาบ้านผู้ใดบัดตีกสิมาบ้านอดิวนี่ล่ะลูกยาสันเพราะว่าเฮามาฮอดตั้งแต่บ่ายสามพู้นเนาะก็มาแวะเอาของฝากให้และนี่มาฮอดก็มาพ้อพาเขาอีกแล้วขนาดเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้กินก็กินคือเก่าค่ะเพราะว่ามันเป็นเมนูเส้นหลังจากนั้นก็นั่งเว้าโซเลนำอดิวอาเกตแป๊บนึงพอตะฮอดเวลาห้าโมงกว่ากับเวลาอาจอยเลิกงานพอดีก็สิเอาของฝากมาให้อาจอยอยู่เฮียนคือเก่าอดิวน่ะก็สิอยู่คลองสี่อาจอยน่ะก็สิอยู่คลองสองอยู่บ่ไกลกันเด้ค่ะพูดถึงก็เอาลงเทียเดียวโลดให้เขาไปเอานำกันก็ได้เด้แต่ว่าพวกฉันบ่ค่ะไปหาทั้งสองคนนั่นล่ะเฮามีเวลาเนาะเฮาบ่ได้ฟ้าว หลังจากนั้นก็ออกเดินทางสู่ปลวกแดงค่ะแต่ว่าผ่านมินบุรีหญิงฉันคิดฮอดหมู่ฉันที่เป็นมะเร็งปากมดลูกเสียเพราะว่าผ่านมาน่ะสิต้องทักหานางตลอดหลังจากนั้นเวลาประมาณสามทุ่มค่ะเราก็มาถึงพระนครปลวกแดงเรียบร้อยแล้วมาถึงแม่นบ่บรรยากาศเก่าๆก็กลับมาบัดนี้คิดฮอดแก๊งปองแปงเด้